สวัสดีครับก้องครับพัชระค่ายดวงแขครับเป็นมือคีย์บอร์ดวง Marketeer ครับ ก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้านะครับเป็นคนยึดมั่นในตัวเองไม่เชื่ออะไรเลยไม่นับถือศาสนาอะไรทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าเราเคยเชื่ออะไรบางอย่างแล้วเราก็รู้สึกผิดหวังกับตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าไม่อยากที่จะนับถืออะไรละอยู่กับตัวเองดีกว่าพยายามด้วยตัวเองสุดโต่งในเรื่องที่ไม่ดีคนนึงเลยครับเต็มกราฟสุดกราฟเลยครับ มารู้จักพระเจ้าผ่านทางพี่โจ้กับเฟรมที่เล่นดนตรีด้วยกันในวง Marketeer ครับเริ่มมาจากที่จำได้ว่าเล่นไปเล่นที่ร้านแถวลาดกระบังแล้วอยู่ดีพี่โจ้ก็เดินมาถามว่าก้องว่าโลกเนี้ยมันเกิดมายังไงมนุษย์เกิดมาได้ยังไงแล้วทำไมถึงต้องเกิดมาอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าพี่โจ้บอกว่าไม่ต้องตอบพี่นะไปตอบตัวเองแล้วผมนอนคิดอยู่ สามสี่ วันว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็เลยกลับไปคิดกลับไปนู่นนี่อะไรอย่างนี้จนไปหาอ่านมาบางส่วนในพระคัมภีร์อะไรประมาณนี้ครับว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ไปหาเองอะไรเองมาแต่ว่าก็ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอะไรจนกระทั่งแบบเวลาผ่านไปจนมาอยากฟังที่พี่โจ้เล่นดนตรีในโบสถ์ก็เลยบอกว่าเออพี่ผมอยากฟังพี่เล่นคอนเสิร์ตที่โบสถ์จังผมอยากฟังผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเผื่อเอาไปปรับใช้กับวิธีการเล่นของเราเลยด้วยก็จากที่อยากที่จะมาดูพี่โจเล่นก็เลยกลายเป็นว่าพระเจ้าให้กลายเป็นคนมาเล่นเลยผมได้ถูกรับเชิญมาเล่นดนตรีกับร้องเพลงในวัน Happiness Day ครับหลังจากที่ผมได้มาเล่นดนตรีในวันนั้นก็คือเห็นบรรยากาศภายในโบสถ์เห็นผู้คนที่เขาร้องเพลงนมัสการกันแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบใจดีกับเรามากๆเลยบรรยากาศดูอบอุ่นดูเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ได้สัมผัสจากข้างนอกมาก่อนก็เลยตัดสินใจรับเชื่อภายในวันนั้นเลยครับจริงๆคนทักเข้ามาหาผมเยอะมากเลยนะว่าเอ้ยเป็นรับเชื่อจริงหรือเปล่าไปโบสถ์ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ยังมีคนทักไปหาพี่โจว่าเออถ้าคนอย่างก้องเนี่ยรับเชื่อได้เนี่ยคือพระเจ้านี่คือสุดยอดมากคือขนาดตัวผมเองอ่ะผมก็ยังไม่เชื่อเลยว่าผมจะมาเชื่อในพระเจ้าได้เพราะว่าในชีวิตเก่าของผมเนี่ยมันเป็นการที่อยู่ด้วยตัวเองเดินด้วยลำแข้งตัวเองมาตลอดไม่รู้สึกว่าความเชื่อจำเป็นกับเราแต่ว่าหลังจากรู้จักกับพระเจ้าก็รู้สึกว่ามันมีความปลดปล่อยมากขึ้นมีความปลดปล่อยความกังวลผมรู้สึกโล่งนะผมว่ามันอาจจะเป็นความสันติสุขที่เกิดในในใจของผมที่ถ่ายทอดผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับเราค่อยๆดีขึ้นไปตาม step จนคนอื่นเขาก็รู้สึกกับเราได้ใจเย็นมากขึ้นอารมณ์ร้อนที่มันแบบที่เคยมีก็คือแบบลดลงไปได้แบบหน้ามือหลังมืออ่าเรื่องบุหรี่เราก็ขอพระเจ้าว่าลูกอยากเลิกนะบุหรี่เนี่ยลูกแบบไม่ไม่อยากติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลิกได้ทำอะไรก็ตอนนี้ก็คือจะจะคิดถึงคนอื่นก่อนคิดถึงความรู้สึกของผู้ฟังมากกว่าที่จะรู้สึกว่าแบบเออแทงไปเลยเดี๋ยวค่อยมารู้สึกผิดที่หลังมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นผมอยากที่จะขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมให้สามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้เป็นคนที่น่ารักในสายตาคนรักสายตาครอบครัวสายตาเพื่อนๆพี่ๆได้ทั้งหมดพระเจ้าแบบทรงเป็นกำลังใจให้ทรงช่วยเปลี่ยนทรงทำทุกอย่างให้ผมหมดเลยเหมือนให้ชีวิตใหม่กับผมสุดท้ายนี้นะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ยังเป็นคนขวางโลกแบบเก่าอย่างผมอยู่อยากให้ลองเปิดใจที่จะรับพระเจ้าเข้าไปเชื่อเถอะครับว่าพระเจ้าเนี่ยพระองค์ยิ่งใหญ่มากคนที่แบบไม่ดีอย่างผมเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนได้ยังสามารถเชื่อพระองค์ได้ทุกคนก็สามารถทำได้ครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ